เฮ้ย ดูสิใครกลับมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมข้าวปั้นเกมเมอร์ครับเองเช่นเคยนะครับ ขอโทษทีนะครับที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เพราะว่า เออ ก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วครับ เรียนหนัก แล้วผมอยู่ห้องดนตรีครับ ต้องไปซ้อมเลยวันนี้ โอ้โห ก็แบบ หนักมาก โอ้แบบ แป๊บนึงนะครับ ผมหาที่หลบก่อน อ่านไม่ออกด้วยสิประเด็นนะ ไม่รู้มันคืออะไร แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เรามาเปิดคลิปกัน ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับในเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า
Natural disaster survival.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map เดี๋ยวไม่ใช่สิว่าจะพูดอะไรเนี่ย คือตอนนี้เราก็อุ๊ยโควิดเหรอ ไม่เคยเป็นโควิด มาติดแต่ไม่ได้นะ คือวันนี้ก็ อุ๊ย อ้าวเป็นแล้วเหรอ เราต้องแพร่เชื้อนะ ซึ่ง อ่ะอย่าเพิ่งก่อน อย่าเพิ่งเล่นดีกว่า ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรนะครับ ถึงได้มาอัดกิได้มาอัดเกมนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นแบบที่ อยู่มานานพอสมควรแล้วนะสำหรับผมอะ ก็คือแบบ นานมากๆ นานถึงนานที่สุดอะ ผมก็เคยเล่นเกมนี้มาแบบประมาณหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่เล่นตั้งแต่ สองพันสิบหกอะครับ แต่แบบนี้มันเปิดตอนไหนไม่รู้ แต่ว่าเล่นอะผมเล่นนานมากจนจำไม่รู้ว่าผมเล่นตอนปีไหนนะคน ก็ โอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นในแบบนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปรับ ก่อนที่จะรับชมกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับ ใครที่ผ่านมาดูแวะคลิปนี้ ใครที่อยากเป็นสมาชิกใน เอ่อ ใน channel ของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มากันที่ด่านแรก โห บ้านนี้ด้วย โอเค อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า เฮ้ย คลิปที่แล้วที่มันเป็นคลิปยาวอ่ะ พี่ก็ใช้หรือว่า เออ คุณก็ใช้ คอมเล่นไม่ใช่เหรอ ทำไมคราวนี้คุณไม่ใช้คอมเล่นล่ะ ผมจะบอกว่าคอมของผมนะครับ มันลุนิดนึงนะครับ ก็ เอ้ย เออ มันพังมีข้องการผิดพลาดนิดนึงนะครับ ก็คือ ไอในคอมอ่ะมันถ่ายไว้หลายคลิปมากครับผม แต่ว่าพอกลับไปดูคลิปอีกทีหนึ่ง ไฟล์เสีย ไฟล์เสียทุกคลิปเลยครับ ก็คือถ่ายเป็นแบบ สามสี่ คลิปอะครับ แล้วไฟล์เสียทุกอันก็คือ get wrecked ครับ ก็ไม่เลย ไม่มีคลิปถ่ายนะครับ ก็เลย เอ้ย ไม่มีคลิปลงนะครับ ก็เลย อ่ะ หมดประตัดปัญหาไป มาอัดในโทรศัพท์แทนนะครับ อ๋อ ภัยพิบัติครั้งนี้ก็จะเป็น สายฟ้าผ่า เอ้ย ฟ้าผ่า เออ นั่นแหละ ก็จะเป็นแบบฟ้าผ่า นี่คนในชินลิควิดอ่ะ อาจารย์นะ เฮ้ย ไม่นึกว่าเพื่อนตาย แล้วว่าหาที่หลบ ดีๆดีกว่านะครับทุกคน ข้อเตือนใจของคนที่เจอพายุฟ้าฝนนะครับ ห้ามมาอยู่ที่โล่งโล่งเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้นคุณอาจอาจจะโดนฟ้าผ่าก็ได้ครับ ให้หาที่กำบังไว้จะดีกว่าที่สุดนะครับ ดูดูกำแพงด้วย วิเป็ด ระวังนะลูก โอ้โห มาแอบกันตรงนี้ แล้วดูเพื่อนก็มาเล่นตรงนี้ ผมจะบอกว่าในในเซิร์ฟเนี่ยมีคนอยู่ มีคนอยู่อินโดนีเซียกับ ฟิลิปปินส์อยู่ใน map อุ๊ย เรื่องของผมก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนอุ้ย ตายตรงนี้เลย ไม่ร้อนเหรอเพื่อน โอ้โห อุ้ย อุ้ยตะกี้เกือบผ่านแล้วเออผ่าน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 เออผ่านผ่านโอ้ตะกี้กำลังจะพูดเลยว่าเฮ้ย มันไอตรงนั้นมันถล่มลงมา แล้วตะกี้ผมได้เกียรติบัตรด้วยเล่นสิบรอบเออผมบอกว่าผมเล่นหลังไมค์มาด้วย ไม่ได้เชิงหลังไมค์หรอก คลิปที่มันไฟล์เสียนั่นแหละผมมาอัด ก็เลยนี่ อุ้ย แมปนี้แล้ว อุ้ยแมปนี้ไอตาที่ไอคลิปที่แล้วที่ไฟล์เสียผมก็เล่นแมปนี้เหมือนกันครับก็เลยรู้ว่า ถ้าเป็นอะไรก็ต้องแอบตรงไหนนะครับโอเคอุ้ย มีคนแต่งตัวเป็น เอ็กซ์ลอตด้วย น่ารัก โหทำไมคนนี้ตัวสูงสูง เราต้องอยู่ระหว่างกลางๆก่อนถ้าน้ำท่วมก็ขึ้นไปด้านบนเออ ถ้าน้ำท่วมก็ขึ้นไปด้านบนถ้านี่ก็ต้องลงไปด้านล่าง ปลอดภัยจะดีที่สุด เราขอดูผ่านหน้าต่างเลยนะเพื่อน โอ้ ดูไม่ได้ ว้าวดูไม่ได้เยี่ยมไปเลย สึนามิโอเคขึ้นมาด้านบน ไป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 เพื่อนเพื่อนเร็ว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 ขึ้นไปขึ้นไป สึนามิมาถึงแค่ไหนโอเคถึงแค่นั้นเราก็ลงไปนิดนึงแล้วกันอุ้ยนี่เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ มันเหมือนจะเก็บได้แต่มันก็เก็บไม่ได้ สึนามิถึงแค่ไหน ถึงประมาณระดับนั้นโอเค เราต้อง ลงมานิดนึง เพื่อไม่ให้ตกตึกตายนะครับ ข้อเสียของการอยู่บนที่สูงก็คือ มันจะชอบตกตึกมาตายนะครับเวลาตึกมาถล่ม อุ้ยมันมานิดเดียวเองนี่นา อุ้ย เกือบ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 โอเคแค่นี้พอ น่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นมาที่นึงก็ได้ โอ้ มันมันตายหมดลำเลย อุ้ยมีคนรอด โอ้โหโอ้โหคนเต็มเลย คนตายเพียบเลยอ่ะ ตกมาตายกันเต็มเลย โหดูคนที่เขารอดสิ ไปตาต่อไปกันเลยครับไป มาดาต่อมาแล้วโอ้โหชิงช้าสวรรค์ด้วย เราจะต้องดูก่อนนะครับว่า มันเป็นอะไรถ้าสึนามิก็ อาจจะต้องขึ้นไปด้านบน แต่ถ้าเป็นเอ่อแผ่นดินไหวก็คงต้องอยู่ด้านล่าง แล้วก็ถ้าเป็นฟ้าผ่าก็คงต้องอยู่ด้านล่างเหมือนกันเพราะว่าด้านบนอาจจะมีเสี่ยงโดนฟ้าผ่าก็ได้ แต่ถ้าน้ำท่วมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จริงนะจะไปไปยังไง ก็ต้องคงต้องรอแบบขึ้นตอนที่แบบน้ำมันกำลังใกล้ๆถึงก็ค่อยขึ้นไปเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราขึ้นไปก่อนมันอาจจะพาเราลงมาจมน้ำก็ได้ ผมได้ข้อผมได้ เห็น ยูทูบเบอร์บางคนนะครับที่ทำอย่างนั้นแล้วตกไปจมน้ำตาย
นะกับผมว่า
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
อุ้ยน้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วมว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคิดดีแล้วจะอยู่สูง
โอ้รอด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 
พี่ เลิกพี่มันเอาเราจมน้ำน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยดมน้ำเฮ้ยดมน้ำเฮ้ย
พี่ พี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
พี่ พี่ตายนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ตายนะ ตายนะ
เฮ้ย
ไป
อย่า
เชี่ย
ไม่นะ
เชี่ย
อย่า
ใครจะไม่รอดไป
ผมรอดครับผมรอดผมรอดผมรอด
เชี่ย ไอ้เหี้ย
รอด
โอ้แผ่นดินไหวจริงด้วย โอเคทีนี้ก็ดีครับ โอ้โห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  โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห เอาชิงช้าไปแล้ว ชิงช้าไปแล้ว ทุกคนชิงช้าไปแล้ว โอ้ยเดิน โอ้โหดูมันสั่นดูมันสั่นโอ้ขยายหน้าจอนิดนึงครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห วิ มีคนมีนี่ด้วย ไอ้ลูกโป่งเขียวๆที่มันต้องเติมอ่ะทุกคน โอ้โหเจ็บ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราอยู่นิ่งๆทุกคน อยู่นิ่งๆเดี๋ยว เอ้ยอยู่นิ่งๆได้ว่ะทุกคน นี่แต่มันจะพาผมตก มาตัวกระโดดไว้ครับ อันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับจะดีสุด ที่ผมเงียบๆนี่คือผมเห็นชื่อของผู้เล่นบางคนมัน น่าอ่านดีก็เลยอ่านนะครับ เออเมื่อไหร่จะผ่านเมื่อไหร่จะผ่าน เย้ผ่านแล้ว ด่านต่อมา โอ้โหพายุ มีเสียงที่จะเป็นฝนได้ ต้องหาที่กำบังก่อนฉันอยากจะขับรถ มีรถที่ฉันขับโอ้โห อุ้ย อย่าบอกนะมันหนาวน่ะ หนาวแอบใต้บันไดจะดีสุดจริงๆเหรอ แน่ใจนะ เสียงแบบนี้มัน วังเวงจริงๆเรารู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะมา นายเข้าใจเหมือนฉันไหมล่ะโรบิน ฉันอยากลองบังคับดูอะ กดบังคับไม่ได้เหรอโรบิน อ๋อหนาวหนาวจริงๆด้วย มันหนาวจังเลย แอบใต้บันไดโอ้โหมันหนาวจริงๆอะ มันหนาวจังเลยอะนะ โอเค อยู่ตรงนี้ได้จริงๆอะ หิมะตกแล้วทุกคน แบตซอ อ่านผิดขออภัยนะครับ โอ้โห หนาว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  ผมหันมาทางนี้ก็หนาวโอ้โหเข้าไปข้างในหน่อยเข้าไปข้างใน อุ้ยหนาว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 อุ้ยหนาวหนาวหนาว ไปที่ได้ โอ้ยตรงนี้ก็หนาว ทำไดทำได ทำไดพอไหวทุกคน มันก็เริ่มหนาวเหมือนกันนะ อุ้ยหนาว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 อุ้ยหนาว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  อุ้ยหนาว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  อุ้ยหนาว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  หนาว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  โอเคไปได้อยู่ โอ้โห โอ้ยหนาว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  ขอที่กำบังดีๆหน่อย ว้าผ่าน <laughs> ไม่คิดว่าจะผ่านแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ยหนาวมากเลยบอกให้ แมปตรอมา โอ้แมปนี้อีกแล้วเหรอ เล่นแบบนี้จะเป็นสามวันรอบสามรอบอะนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะสองรอบวันนี้มาเจออีกรอบหนึ่งอุ้ย ทำไมเลือดมันไม่ดีให้ผมอะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ เลือดไม่รีให้ เราต้องดูสถานการณ์ก่อน ถ้าสึนามิเราจะได้ขึ้น เราอยู่ตรงประมาณนี้ไว้ แผ่นดินไหวเราเตรียมลงเลย ทำไมอยู่ดีมันแหลกเนี่ย ไฟ ลงที่ล่างจ้ะ อย่าอยู่ในด้านบนนะ อันตรายครับผม อุ้ยอุ้ยตรงนี้ร้อน มันไหม้จากตรงนี้ แล้วก็ดูคนโดนปิ้งชิวๆนะครับ คนด้านบนก็น่าจะโห่ร้องกันอยู่นะครับ โอ้โห ดูควันสิครับ ดูควัน เข้าสู่ด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว เป็นด่านคุกนะครับ โอ้ ด่านคุกที่แบบอลังการมาก ผมยังไม่เคยเจอด่านนี้นะ อะไรอะ เฮ้อ อ้าว ติดคุกซะงั้น สองสี่เจ็ด โอ้ ใบหวยเหรอ อ้าว แล้วจะออกยังไงอะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาติดครับ อะไรครับเนี่ย นอนอยู่ในคุกนี่ก็ได้ น้ำท่วมอีก โอ้ <laughs> ผมยอมตายครับ ผมติดคุกแล้ว ผมออกไม่ได้ครับ ผมขอโทษครับ ปล่อยยังไงครับ อ่า ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณมากๆ เราจะขึ้นไปชั้นบน เพื่อนก็ช่วยปล่อยคนอื่นอยู่ เราปล่อยคนอื่นได้ไหมอ่ะ ไงอ่ะ อย่างนี้อ่ะ เพื่อนนายมีกุญแจเหรอ เอาขึ้นมาปล่อยคนด้านบนแล้ว คนด้านบนกำลังรอนายอยู่ ปลดล็อกคนนี้ด้วย นาย ปลดล็อกนี้ด้วย นาย นายอย่ายืนเอ๋อสิ ทำไมนายไม่ช่วยเขาล่ะ โอ้ กดผิด โอ้อะไรเนี่ย น้ำมันเริ่มท่วมมาแล้ว โอเค หาแล้ว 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 รอบสุดท้าย นี่ก็จะเป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วนะครับ เล่นมานานพอสมควรละ โอ้โห เป็นโรงฟาร์มเหรอ โรงฟาร์มนี่เหมาะกับการหนาวมาก อุ๊ย ลงก่อน เราต้องดูก่อนว่ามันคืออะไร ไม่ขี่รถหน่อย ขี่รถหน่อย ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อยสิ ทำไมเรายังใส่ชุด ทำไมเรายังใส่ชุดลงจำอยู่เลยอ่ะวิ สองสี่เจ็ดสามหกสามโอ้สงสัยเกมนี้มันใบ้หวยเรา ต้องจำเลขไปแล้ว โอ้โหผลกด ตายแน่ตายแน่ดูเลือด รอดได้ไงวะเนี่ย สวรรค์ประทานพร เราต้องหลบตรงนี้ตรงนี้มันมีที่กั้นอันหนึ่ง หวังว่าจะรอดนะ นี่คือตาสุดท้ายจริงแล้ว โอ้โหทุกคนมันกำลังลงมาโอ้โห ด้านบนเหลือไหมน่ะ ด้านบนน่าจะเหลืออยู่นะทุกคน ตะเกียง ลูกไฟอะไรไม่รู้โอ้ โห ดูมันลงมาดิทุกคน โอ้หลังคาลงมาเกลื่อนเลย อุ้ยมีคนโดนทับ เพื่อน มีคนโดนทับ อุ้ย อันตรายนะคุณผู้ชม อันตรายเนี่ย ทำไมรู้สึกเสียงมันเบาๆนี่ผมก็เร่งสุดแล้วนะ เนี่ยโอ๊ย โอ้เจ็บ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 นะเจ็บเจ็บ มาตรงนี้สีเหลืองนี่ เป็นน้ำตาลไม่ใช่เหลือง ตรงตรงหรือยังตรงแล้วเนาะโอเค หวังว่าจะรอดนะตาเนี้ยตาสุดท้ายแล้วโอ้โห ไม่มีอะไรเหลือแล้วโอเค รอดแล้ว โอ้ ดูเลือดสิ ดูเลือดกระผมสิ ดูเลือดกระผมสิโอ้โห ไม่ควรจะรอดนะเนี่ย สงสัยว่าสวรรค์ประทานพรให้ผมรอด ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ถึงคอมเมนต์อาจจะน้อยก็ตามแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่ามีคนดูด้วยกันนะ ก็ขอบคุณ ที่รับชมจนจบนะครับก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะรังสรรค์คลิปให้ออกมาทุกๆวันนะครับผมว่าหวังจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีเวลานะครับก็จะมีเวลาช่วงที่แบบเสาร์อาทิตย์ไม่ก็ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแค่อย่างนั้นนะครับก็ถ้าลงคลิปไม่ตรงวันตามที่เคยบอกไปในคลิปเก่าๆครับก็ ขอโทษประทานโทษด้วยนะครับก็เพราะว่า ผมคงไม่มีผมไม่มีเวลาจริงๆแหละก็อย่างนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายโอ้น้ำท่วมแล้วเว้ย เพื่อนตายตายไปด้วยกันเราจะตายไปด้วยกันเออ เออ ตายแล้ว ไม่นะ